สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันเซตที่ ยี่สิบหก นะคะ เซตนี้เซตที่ ยี่สิบหก กางเกงกระโปรงค่ะ กางเกงกระโปรงนะคะ เซตที่ ยี่สิบหก นะคะ เซตนี้นะคะ เอ่อ ตัวละ ยี่สิบ บาทค่ะ ตัวละ ยี่สิบ บาท ยี่สิบ ตัวนะคะ เซตนี้ ห้าร้อยห้าสิบ รวมส่งเลยนะคะ เซตนี้ ห้าร้อยห้าสิบ รวมส่งเลยค่ะ ถ้าสนใจทัก inbox หน้าเพจได้เลยนะคะ สนใจทัก inbox หน้าเพจได้เลยค่ะ เอ่อ เซตนี้ ยี่สิบ ตัวนะคะ เป็นกางเกงกระโปรงค่ะ ค้าไซส์นะคะ ค้าไซส์ค้าแบบเลยนะคะ ค้าไซส์ค้าแบบเลย เอาไปทำราคาได้นะคะ นี่นะคะ ตัวละ ยี่สิบ บาทนะคะ ยี่สิบ ตัวเซตนี้ สี่ร้อย บาทนะคะ ห้าร้อยห้าสิบ รวมส่งเลยค่ะ ห้าร้อยห้าสิบ รวมส่งเลยนะคะ ถ้าสนใจทัก inbox หน้าเพจได้เลยนะคะ เซตนี้เซตที่ ยี่สิบหก นะคะ เซตที่ ยี่สิบหก เลยค่ะ มีทั้งสั้นทั้งยาวนะคะ รวมกันนะคะ เซตที่ ยี่สิบหก นะคะ เอาไปทำราคาได้นะคะ ห้าสิบเก้า หกสิบเก้า เจ็ดสิบเก้า เลยค่ะ ทำราคาได้นะคะ เอ่อ ผ้าเรานะคะ แบบที่ยกทุกตัวเลยนะคะ ถ้า ถ้าสนใจทัก inbox หน้าเพจได้เลยนะคะ เซตนี้ ซี เอฟ ด่วนๆเลยค่ะ ซี เอฟ ด่วนๆเลยนะคะ ค่ะ จบเซตที่ ยี่สิบหก นะคะ เซตนี้ ยี่สิบหก ถ้าสนใจทัก inbox หน้าเพจได้เลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ